ดูตัวอย่างนี้ครับ ปัญญาเป็นพ่อค้าขายเหล็กเส้นนะครับ โดยขายเหล็กเส้นไปให้กับบริษัทผงจำกัดนะ3 ล้านบาทนะครับ ปัญญาเป็นพ่อค้านะครับ ขายไปให้กับบริษัทผงจำกัด บริษัทผงจำกัดนี่คือเขาเป็นลูกหนี้การค้า ในรูปนิติบุคคลนะครับ พอครบกำหนดบริษัทผงจำกัดนี้ไม่จ่ายค่าสินค้า ผ่านไป 1 ปี ปัญญาไปคัดงบการเงินของบริษัทผงจำกัด พบว่ามีการโอนที่ดินให้กับภรรยาของกรรมการที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทผงจำกัด อีกทั้งในงบการเงินไม่ปรากฏรายได้แต่เต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายทำให้บริษัทผงจำกัดเป็นหนี้เงินยืมกรรมการ เมื่อปัญญาเห็นดังนี้จึงหัวเราะออกมาดังลั่น ทำไมปัญญาจึงหัวเราะนะก็ตั้งเป็นคำถามให้นึกถึงภาพที่ว่า เมื่อปัญญาเนี่ยนะครับจะฟ้องหนี้การค้า3 ล้านกลับคืนนะครับทรัพย์สินของลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคล ก็จะต้องถูกกรรมการเนี่ยบงการ ยักย้ายถ่ายเทออกไปให้พ้นจากบริษัท เพื่อให้ปัญญานั้นในฐานะเจ้าหนี้ยึดไม่ได้ นะครับ การดูงบการเงินของบริษัทผงจำกัด ไปพบว่ามันมีรายการโอนที่ดินออก รายการโอนที่ดินออกดูได้จากงบครับ เพราะบริษัทผงจำกัดเนี่ยจะต้องยื่นงบการเงิน เพราะนั้นช่วงเวลาที่มีการโอนที่ดินออก มันเป็นช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างการเป็นหนี้ปัญญา กรณีอย่างนี้จะเข้าเลยครับ เพราะว่าเมื่อโอนทรัพย์สินเนี่ยเป็นที่ดินหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ออกจากบริษัทในช่วงระหว่างที่เป็นหนี้มันเป็นเหตุทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดที่นะครับบริษัทผงจำกัดบริหารจัดการโดยกรรมการก็ทำความผิดครับ